มิลินทปัญหา ในโอปัมมกถาปัญหา ซึ่งเป็นกัณฑ์ที่หก ต่อไปปัญหาที่สองชื่อว่าอาปังคะปัญหา อาปังคะก็มาจากคำว่าอาโป ส่วนที่ก็อังคะ นั่นก็เป็นอาปังคะองค์ของน้ำนะ พระเจ้ามิลินตรัสว่าพระคุณเจ้านาคเสนท่านกล่าวว่าพึงถือเอาองค์ห้าแห่งน้ำ องค์ห้าที่พึงถือเอานั้นเป็นไฉน พระนาคเสนทูลว่าขอถวายพระพร เปรียบเหมือนว่าน้ำใสสะอาด เพราะสภาพที่พอสงบนิ่งดีแล้ว ก็ไม่กระเพื่อม จึงไม่ขุ่นมัวฉันใด ขอถวายพระพร พระโยคาวจรผู้บำเพ็ญเพียร ก็พึงขจัดความหลอกลวง กุหนานะ กุหนานี่เป็นความหลอกลวง แล้วก็ความป้อยอ ยกยอ ลัปนาพวกเนี้ย ความเป็นผู้ทำนิมิต เรียกว่าเนมิตติกตา ความเป็นผู้พูดบีบบังคับ นิเปสิกตา แล้วก็เป็นผู้มีอาจาระบริสุทธิ์ เพราะสภาวะที่มีจิตสงบนิ่งดี สงบนิ่งดีไม่หวั่นไหวไม่ขุ่นมัวฉันนั้นเหมือนกัน มันก็ควรจะต้องเว้นอาการเหล่านี้นะ กุหนาความหลอกลวง ลัปนาความป้อยอยกยอ เนมิตติกตาความเป็นผู้ทำนิมิต นิเปสิกตาความเป็นผู้บีบบังคับ พูดบีบบังคับนะ ลาเพนะลาพังนิชิง นิชิคิงสนตาก็แสวงหาลาภด้วยลาภต่อลาภด้วยลาภ มันก็ไม่ควรจะกระทำสิ่งเหล่านี้เป็นมิจฉาชีพ ขอถวายพระพรนี้คือองค์ที่หนึ่งแห่งน้ำที่พึงถือเอาสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ขุ่นมัวสกปรก จิตใจก็ไม่ผ่องใส ขอถวายพระพรยังมีอีกองค์หนึ่งน้ำทรงสภาพที่เยือกเย็นไว้ฉันใดขอถวายพระพรพระโยคาวจรผู้บำเพ็ญเพียรก็พึงเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยขันติเมตตาความเอื้อเอ็นดูผู้แสวงหาประโยชน์อนุเคราะห์ในสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงฉันนั้นเหมือนกันขอถวายพระพรนี้คือองค์ที่สองแห่งน้ำที่พึงถือเอาน้ำนั้นก็เยือกเย็นทรงไว้ซึ่งความเย็นท่านผู้ที่บำเพ็ญเพียรก็ควรจะต้องมีความเย็นด้วยขันติและเมตตาเพื่อเอ็นดูต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอถวายพระพรยังมีอีกองค์หนึ่งน้ำทำสิ่งที่ไม่สะอาดให้สะอาดได้ฉันใดขอถวายพระพรพระโยคาวจรผู้บำเพ็ญเพียรก็พึงเป็นผู้มีปกติกระทำมิให้มีเหลือด้วยการกระทำที่หาโทษมิได้ในบุคคลทั้งปวงคือในพระอุปัชฌายะในภิกษุผู้เทียมกันได้กับพระอุปัชฌายะก็เรียกว่าอุปชามัตตะนะอุปชายมัตเนี่ยนะ อุปชายมัตหมายถึงว่า ประมาณหรือว่า สามารถที่จะเป็นอุปชาได้ ในอาจารย์และในภิกษุผู้เทียบกันได้กับอาจารย์และอาจาริยมัต ประมาณหรือว่า ผู้ที่เทียบกันกับอาจารย์นะนะ ในบ้านก็ดีในป่าก็ดีฉันนั้นเหมือนกันขอถวายพระพรนี้คือองค์ที่สามแห่งน้ำที่พึงถือเอาน้ำนี่ทำความสะอาดได้นะสิ่งต่างๆก็ทำความสะอาดมันก็พระโยคจรทั้งหลายก็ ต้องทำความสะอาดไม่ให้มีโทษในบุคคลทั้งหลายจะเป็นอาจารย์หรืออาจารยมัต ภิกษุผู้ปูนอุปชาเนี่ยนะ อาจารย์อุปชายะหรือว่าอุปชายมัต ภิกษุผู้ปูนอุปชาอาจารย์และอาจารยมัตภิกษุผู้ปูนอาจารย์เนี่ยนะ ทั้งในบ้านในป่าก็ควรจะทำให้ไม่มีโทษทำให้สะอาด ในจิตใจของตนเอง ขอถวายพระพรยังมีอีกองค์หนึ่งน้ำเป็นสิ่งที่ชนเป็นอันมากปรารถนาฉันใดขอถวายพระพรพระโยคาวจรผู้บำเพ็ญเพียรก็พึงเป็นผู้ที่มักน้อยอัปปิโฉ สันโดษสันตุฏฐีสงัดวิเวโกหลีกเล้นสันลีโน ก็ควรจะต้องมีคุณธรรมเหล่านี้ซึ่งชาวโลกทั้งปวงก็ปรารถนายิ่งเป็นประจำใครที่มักน้อยสันโดษขัดเกลาก็มีคุณเป็นผู้ที่ละราคะโทสะโมหะ คณบดีหรือว่าพุทธบริษัททั้งหลายก็ปรารถนาทั้งนั้น ฉันนั้นเหมือนกันขอถวายพระพรนี้คือองค์ที่สี่แห่งน้ำที่พึงถือเอา ขอถวายพระพรยังมีอีกองค์หนึ่งน้ำไม่ก่อความหายนะแก่ใครๆฉันใดหมายถึงน้ำพอประมาณนะถ้าเกิดเป็นน้ำทะเลที่โดนคลื่นที่มีคลื่นใหญ่ๆ หรือว่าน้ำท่วมอะไรพวกนี้นี่ก็ยกเว้นไปเอาน้ำที่อยู่ในสระอยู่ในหนองคลองบึงน้ำในขวดใน แก้วอะไรต่างๆนี้ก็เป็นประโยชน์ ขอถวายพระพรพระโยคาวจรผู้บำเพ็ญเพียรก็ไม่พึงทำการโต้ตอบการทะเลาะการจับผิดการวิวาทการเพ่งโทษการไม่ชอบกันกับผู้อื่นให้เกิดขึ้นไม่พึงกระทำบาปด้วยกายวาจาและใจฉันนั้นเหมือนกันขอถวายพระพรนี้คือองค์ที่ห้าแห่งน้ำที่พึงถือเอา มันก็ไม่ควรในการที่จะไปก่อการทะเลาะเบาะแว้งควรจะทำตนให้เป็นประโยชน์เหมือนกับน้ำที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการดื่มในการอาบในการซักฟอกอะไรต่างๆ